ความลับนะ ตะกรุดปลดหนี้มีเงินล้านดอกนี้นะ เป็นตะกรุดนะ ที่บรรจงจานณเงิน แล้วก็ณเข้าหานะทั้งสองณเข้าหากันแล้วมีหัวใจชายหัวใจหญิงซึ่งเป็นตะกรุดเต็มสูตรนะที่อาจารย์จะมอบให้ฟรี แต่ คนบางคนเนี่ยได้ตะกรุดไป บางทีก็ทำตะกรุดหาย พลังของณเงินกับณเข้าหาซึ่งแปลว่าเงินจะเข้าหาทุกทิศทุกทางจากทุกมนุษย์ผู้หญิงมนุษย์ผู้ชายใครได้พบหน้าใครได้เห็นหน้า พิศวาสพิศวงงงงวยนำจิตนำใจนำเงินนำทองมาให้ถ้าตะกรุดหายพลังจะหายแต่อาจารย์จะลงณเงินเข้าหานะซึ่งเป็นเคล็ดลับทางไสยศาสตร์ให้กับคนที่อยากจะลงติดตัวไปตลอดชีวิตพลังนี้จะทำให้เงินเข้าหาตลอดชีวิตไม่เหมือนใคร